ราคายางพาราวันนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดี บางพื้นที่อาจมีการปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อยนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราดีหรือไม่ดีนั้นมันขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุหลักๆนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับ ก็จะมาเริ่มที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ห้าสิบสี่ บาท ราคาก็ยังไม่ปรับขึ้นก็คือยังทรงตัวมาหลายวัน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ด บาท ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบเอ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบแปด บาท สี่สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ ปรับบวก สี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก บาท สี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบห้า บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวกขึ้นมา สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสอง บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสาม บาท แปดสิบห้า สตางค์ ปรับบวก สิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาท แปดสิบห้า สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหก บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสาม บาท ห้าสิบแปด สตางค์นั่นเองครับ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่การซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปบางที่อาจจะปรับขึ้นบางที่อาจจะลดลงก็คือจะไม่ได้เท่าราคากลางนั่นเองครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพยางและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูอีกตลาดหนึ่งก็คือราคาตลาดกลางของ EUDR นั่นเองครับว่าราคาทิศทางจะเป็นอย่างไรและก็สุดท้ายก็จะเป็นของ ราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าตลาดไหนยางชนิดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์เลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ